ถึงแม้จะมาอยู่ไกลถึงตุรกีก็ยังพอได้กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองนะ มาอยู่ห่างไกลแต่พอได้มากินอาหารรสชาติที่เราคุ้นเคย มันก็ดีต่อใจมากๆเลยแหละทุกคน ถึงเครื่องมันจะไม่ครบ แต่เราก็สามารถหาอย่างอื่นมาทำทดแทนกันได้ อย่างเช่นวันนี้พิมจะทำแกงหน่อไม้ แต่พิมไม่มีใบย่านาง ก็เลยจะออกไปตลาดไปหาซื้อใบคะน้ามาปั่นทำแทนเลยแหละ สูตรนี้พิมทำหลายครั้งแล้ว บอกเลยสีสวยมาก ไม่ขมแล้วก็ไม่เฝื่อน ลองไปทำตามกันดูนะ แล้วพิมก็มาซื้อคะน้าเจ้านี้เจ้าเดิมนะคะทุกคน ในราคา 20 TL นี่ใบสวยๆเลย ตามด้วยผักชีลาวนะคะ 20 TL นะคะ แล้วก็ต้นหอมอีก 15 TL ค่ะ วันนี้พิมจะแกงแบบอร่อยๆ และใส่ผักให้เต็มองค์ประกอบเลย มาซื้อผักวันนี้ถ้าพิมบอกว่า 20 TL ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 20 บาทเช่นกันค่ะ ราคาเงินเท่ากัน แวะมาซื้อมะนาวอีก 1 ถุงนะคะ ในราคา 20 TL ค่ะ จากนั้นก็มาซื้อมะเขือเทศให้ไอ้เจ้าตัวน้อยที่บ้าน นางบอกว่าวันนี้อยากจะกินมะเขือเทศลูกเล็ก ก็จัดไป 1 กิโล 70 TL ค่ะ จากนั้นก็มาซื้อฟักทองค่ะ เจ้านี้เขาทำเป็นถุงไว้เลย 50 TL นะคะ พิมจะไม่เอาไปปอกเองนะคะ เพราะว่าฟักทองที่นี่เปลือกแข็งมาก มาต่อด้วยนางเอกของเราเลยนี่ ซูกินี่สุกินใจนะคะ 1 กิโล 50 TL จะพิมพ์ขอซื้อเข้าไปแค่ 3 ลูกเท่านั้นนะ เพราะว่าวันนี้แกง 1 หม้อก็จะใช้ประมาณ 2-3 ลูกเท่านั้นเองค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะทำแกงเปอะในวันนี้ ส่วนเจ้าลูกชายก็รีบมาคว้ามะเขือเทศแม่ไปกินฉ่ำเลย ของโปรดเขาเลยแหละ กินได้เป็นของว่างเลยนะ น้องซีเจชอบกินมะเขือเทศและผักผลไม้มาก แล้ววันนี้พิมก็จะกินแกงเปอะกับข้าวสวยนะคะ ทุกคน ก็เลยจะจัดการหุงข้าวรอไว้ก่อนเลย ทำกับข้าวกลับไปกลับมาหันมาดูข้าวก็คงจะสุกทันกันพอดี พิมก็จะเริ่มเอาใบคะน้ามาหั่นเป็นใบย่านางนะคะ ทุกคน หั่นๆเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ จากนั้นพิมก็จะไปเอาเข้าเครื่องปั่นค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถตำเอาก็ได้ หรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใช้มือขยี้เอาก็ได้ค่ะ เติมน้ำลงไปแล้วก็ปั่นเลย ใครที่ต้องการให้สีเขียวเยอะๆก็ใส่ใบคะน้าไปเยอะๆก็ได้นะ แล้วพิมก็เริ่มจะมาหั่นหน่อไม้ทุกคน พิมจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบพอคำเต็มๆคำนะคะ บางคนชอบกินแบบเป็นเส้นๆ แต่พิมชอบกินแกงเปอะหน่อไม้ที่เป็นชิ้นลักษณะแบบนี้ เคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำดี แล้วส่วนเห็ดเข็มทองของเรานี่คือพระเอกของเราเลยนะ เป็นแพ็คสุดท้ายนะคะ แล้ววันนี้พิมจะทำหมดทั้งแพ็คเลย พิมจะทำหม้อใหญ่เลยแหละวันนี้ ถ้ากินไม่หมดพิมก็จะตักใส่ถุงเก็บช่องฟรีซไว้นะ วันไหนอยากจะกินก็เอามาอุ่นกินได้เลยง่ายๆ เรามาเริ่มลงมือแกงหน่อไม้กันเลยค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมหน่อไม้พิมหน้าตามันดูแปลกๆ ก็มันเป็นหน่อไม้แช่แข็งนั่นเองล่ะค่ะ พิมต้มแล้วก็แช่แข็งไว้เป็นห่อๆนะคะ ทุกคนอยากกินเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาทำได้เลย และนี่ก็เป็นน้ำย่านางจากใบคะน้าของเรานั่นเอง สีสวยไม่แพ้กันเลยใช่ไหมทุกคน พิมใส่ไปแบบให้ล้นพูนๆเลยนะ เพราะว่าวันนี้พิมทำหม้อใหญ่แล้วก็จะใส่ผักเยอะ แล้วพิมก็มาเริ่มตำเครื่องแกง เครื่องแกงก็มีตะไคร้หอมแดง แล้วก็มีพริกสดแค่นั้นเองค่ะ โขลกแบบหยาบๆนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว เผ็ดน้อยเผ็ดมากก็แล้วแต่คนชอบเลย เห็นน้ำใบย่านางสีเขียวๆแบบนี้ แต่พอแกงไปสักพักสีเขาก็จะดรอปลงนะทุกคนไม่ต้องตกใจ แล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงเปอะหน่อไม้ก็นี่เลยค่ะ ข้าวเบือ เป็นข้าวเหนียวที่พิมมาแช่ไว้แล้วก็มาตำค่ะ ถามว่าแกงเปอะไม่ใส่ข้าวเบือได้ไหม ก็ได้เช่นกันค่ะ พ่อกับแม่พิมเป็นคนหนึ่งละที่กินแกงเปอะหรือแกงหน่อไม้เขาจะไม่ใส่ข้าวเบือเลย แล้วมาเตรียมฟักทองและผักต่างๆ ที่เราจะใส่ในวันนี้ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะขอบอก หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำอาหารที่มีกลิ่นแรงๆ แบบเนี้ย พ่อแฟนกับแม่แฟนและตัวของแฟนไม่ว่าหรือยังไง คือเราอยู่กันคนละบ้านกันค่ะ หรือแม้เราจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน เขาก็ไม่เคยมาก้าวก่ายการทำอาหารของพิมพ์เลย และโดยเฉพาะที่สำคัญแฟนพิมพ์ไม่เคยก้าวก่ายหรือพูดเรื่องอาหารที่มีกลิ่นแรงของพิมพ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการทำอาหารที่มีกลิ่นฉุนค่ะ ส่วนข้างบ้านเขาจะเหม็นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะคะ ตัวใครตัวมันละงานนี้ <laughs> แล้วทุกคนวันนี้พิมพ์มีปลาร้าทำเองด้วยนะ ทำไว้ข้ามปีแล้ว แล้ววันนี้พิมพ์จะใช้ปลาร้าตัวนี้ละค่ะ มาใช้ในการทำแกงเปอะ อยู่เมืองนอกได้กินปลาร้าแบบ original มันก็สุดยอดเลยเด้อ ดูหน้าตาน้องสิทุกคน แดงๆ เลย ก็ตักใส่กระบวยลงไป แล้วก็คนๆๆ แบบนี้เลย แกงเปอะแล้วใส่น้ำปลาร้าแบบนี้บอกเลยว่านัวมาก แต่ที่แน่ๆ พิมพ์ชอบแกงเปอะที่มีซูกินี่นะคะ รสชาติของซูกินี่มันคือหวานลงตัวอร่อย แล้วมีกลิ่นหอมนิดๆ พิมพ์ก็ใส่ไปเยอะๆ เลย จากนั้นพิมพ์ก็จะใส่แมงลักลงไป ที่เห็นดำๆ นี้อย่าตกใจนะ มันคือแมงลักแช่แข็งนั่นเองล่ะค่ะทุกคน ทุกอย่างในเมืองนอกล่ะค่ะ ต้องถนอมอาหารด้วยการแช่แข็ง ไม่ค่อยได้กินสดๆ กับเขาหรอก ใส่ผักทุกอย่างครบแล้วตบท้ายด้วยเห็ดเข็มทองของเราเองเลยค่ะทุกคน แค่เห็นหน้าตาพิมพ์ก็ฟินไม่ไหวแล้วนะ เห็ดนี่คือเพื่อนซื้อมาให้จากไทยเนาะ ก็คือเพื่อนสามีนั่นแหละค่ะที่ไปเที่ยวไทยรอบก่อน แกซื้อมาให้สองแพ็ค ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย ก็เลยเอามาทำเป็นแกงเปอะวันนี้นั่นเอง แกงเปอะของพิมพ์วันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้เลย แบบว่าครบสูตรเต็มสตรีมเลยค่ะทุกคน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย โอ้โห สวย เห็นไหมล่ะ ไม่มีใบย่านางก็สามารถเอาคะน้ามาปั่นแทนได้ ก็สีสวยเหมือนกัน แกงเปอะหน่อไม้พิมพ์ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมกับหน้าตาดีด้วยนะ ไปกินข้าวกันเลยค่ะทุกคน มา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  ข้าวสวยก็พร้อม
แกงเปอะร้อนๆ นัวค่ะพี่น้อง นัวปลาร้า